ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการดูแล ภาวะโรคไตเรื้อรังนะครับ ในในคนไข้ที่ที่เป็นโรคไตนะครับ เอ่อจริงๆโรคไต โดยความหมายของโรคไตทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เท่ากับคำว่าไตวายซะทีเดียวนะครับ โรคไตอาจจะในช่วงต้นอาจจะเป็นการอักเสบของไตหรือความผิดปกติบางอย่างของไต เช่นมีนิ่วที่ไตหรือยาทำให้เกิดภยันตรายต่อไตก็ได้ แต่ถ้า โรคไตเนี่ยมันมีการทำลายของไตอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เกิดไตเนื้อไตก็ค่อยๆเสียสภาพเสื่อมสภาพลงไป ก็จะทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมขึ้นมา ถ้าไตเสื่อมเป็นรุนแรง ก็ทำให้เกิดเป็นภาวะไตวายเรื้อรังขึ้นมา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนเราจะกลัวมากที่สุดเลย ถ้าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ซึ่งคนไข้ต้องมาฟอกไตหรือล้างไตกัน เพราะฉะนั้นจริงการพบโรคไตก็ไม่ยังก็ยังไม่ต้องตกใจครับ ถ้าเจอโรคไตในช่วงตั้งแต่ต้นเนี่ย โรคไตส่วนหนึ่งสามารถรักษาหรือป้องกันได้ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะไตวายเรื้อรังขึ้นมาในในระยะสุดท้ายขึ้นมานะครับ โรคไตจะแบ่งออกเป็นประมาณสักห้าระยะนะครับ โดยระยะหนึ่งและสองเนี่ยจริงๆจะเป็นระยะที่ต้องพบว่ามีอะไรไตผิดปกติบางอย่าง แล้วก็พบว่าการทำของไตมันลดลงไปในระดับหนึ่งนะครับนั้นจริงถ้าเกิดเจอ การวัดระดับการทำของไตที่เรียกว่า estimated จี เอฟ อาร์ หรืออัตราการกรองของไตเนี่ยมันต่ำลงบ้างในช่วงต้น แต่ถ้าไตยังทำงานปกติไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นโรคไตเรื้อรัง แต่ถ้าไตทำงานลดลงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราจะเริ่มถือว่าเป็นโรคไตแล้วนะครับ เช่นอาจจะแบ่งเป็นตามระยะ สาม สี่ ห้า ระยะที่คนไข้มักจะเริ่มมีอาการจากโรคไตมักจะเป็นระยะที่สี่และห้าแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นระยะต้นๆเนี่ยโรคไตบางทีไม่ค่อยมีอาการเลยด้วยซ้ำ โรคไตสาเหตุที่พบบ่อยอันดับหนึ่งก็คงเป็นจากเบาหวาน ถ้าเป็นเบาหวานนานๆควบคุมไม่ค่อยได้ก็จะไม่เป็นโรคไตได้ ความดันสูงหรือมีการอักเสบของของหน่วยไตอันเกิดจากภูมิคุ้มกันของตัวเองมันทำลายไต หรือเป็นนิ่ว เป็นโรคเกาต์ เป็นโรคพันธุกรรมบางอย่างครับ แต่โรคที่เจอบ่อยสุดก็ยังเป็นจากเบาหวานความดัน ถ้าควบคุมสองปัจจัยนี้ได้ก็จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตเรื้อรังขึ้นมาได้ อาการของโรคไตจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอาการอะไรมากนักนะครับ อา อาการอาจจะเป็นอาการที่เกิดจากโรคที่เป็นสาเหตุ เช่นเป็นอาการของโรคเบาหวาน เป็นอาการของโรคความดันโลหิตสูง หรือเป็นอาการของโรคไตอักเสบก็ได้นะครับ หรือเป็นอาการของนิ่วอาจจะมาด้วยปวดหลังนี้เป็นต้นนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วตัวโรคไตเองเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอาการในช่วงต้นนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นความน่ากลัวอย่างหนึ่ง เพราะเวลาถ้าเจอมีอาการแล้วเนี่ยไตมักจะเสื่อมลงไปมากละ เข้าระยะสี่ถึงระยะห้าละ ทำให้เราก็อาจจะต้องเตรียมตัวฟอกตรงฟอกไตกันละนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็การตรวจคัดกรองก็จึงมีความสำคัญมาก ในช่วงต้นอาจจะพบแค่ตรวจเลือดหรือตรวจปัสสาวะพบความผิดปกติเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีความดันโลหิตสูงได้ หรืออาการแทรกซ้อนต่างๆ เช่นภาวะมีภาวะเริ่มบวม เริ่มมีภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากการที่ของเสียในเลือดคั่งเนี่ย จากการที่ไตมันขับของเสียออกไม่ได้เนี่ยก็จะพบเมื่อระยะมันเป็นระยะท้ายๆระยะสี่ระยะห้าละ ซึ่งก็เป็นระยะที่เป็นไปมากแล้วนะครับ จริงเราตรวจไตเราจำนวนความผิดปกติของไตโดยดูจากสารตัวในเลือดชื่อว่าครีเอตินีนนะครับเอาสารเนี้ยมาเข้าสมการอันหนึ่งคำนวณออกมาออกมาเป็นค่าอัตราการกรองของไตหรือเรียกว่า estimated จี เอฟ อาร์ นะครับซึ่งที่ผมโชว์ในในสไลด์ข้างบนข้างบนไปแล้วว่าที่ไอ้ค่านี้ต่ำเพราะว่าไตยิ่งทำงานเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยลงค่านี้คนปกติก็อยู่ประมาณสักร้อยหนึ่งเอาง่ายๆนะครับก็ถ้ายิ่งลดลงไปก็เหมือนเปอร์เซ็นต์ของไตที่มันลดลงไปตามตามปริมาณของการลดลงของของค่า จี เอฟ อาร์ นั้นนะครับอาจจะมีการตรวจปัสสาวะเพื่อดูว่าสิ่งที่ไตผลิตออกมานั้นมีความผิดปกติอะไรหรือไม่ การดูแลโรคไตเรื้อรังในช่วงต้นถ้าสมมติเป็นระยะแรกๆเนี่ยสิ่งสำคัญคือการเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจติดตามคัดกรองดูว่ามีไตทำงานผิดปกติแล้วหรือยังในประชากรกลุ่มเสี่ยงนะครับอย่างที่บอกว่ามันช่วงต้นไม่มีอาการถ้ารอมีอาการมักจะเป็นไปเยอะแล้วนะครับส่วนถ้าเป็นระยะหลังๆสาม สี่ ห้าขึ้นไปก็เริ่มมีการชะลอโรคของไตเสื่อมเรื้อรังไม่ให้มันเป็นเยอะขึ้นนะครับ แนวทางการรักษาโรคไตเรื้อรังเนี่ยนะครับก็สำคัญที่สำคัญที่สุดคือคงต้องค้นหาแล้วก็รักษาสาเหตุของภาวะไตเสื่อมที่เกิดขึ้นเช่นถ้าเป็นเบาหวานก็ควบคุมเบาหวานควบคุมความดันโลหิตสูง หรือว่ารักษาการอักเสบของไตถ้ามีจากการให้ยากดภูมิคุ้มกัน หรือรักษานิ่วถ้าคนไข้เป็นนิ่ว นั้นการข้อหนึ่งยังเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดคือการค้นหาและหาเหตุว่าไตเสื่อมนั้นเกิดจากอะไรนะครับไตเหตุไตเสื่อมจากหลายเหตุสามารถรักษาได้ป้องกันไม่ให้ไตมันเสื่อมลงไปเร็วหรือมากกว่านี้ได้นะครับ สองคือหลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆที่ทำให้ไตมันเสื่อมมากขึ้นที่สำคัญมากคือพวกยาต่างๆโดยเฉพาะยาที่อาจจะมีผลต่อการทำงานของไตได้ยาสมุนไพรหรือบุหรี่ต่างๆก็จะทำให้ไตเสื่อมโดยเฉพาะกลุ่มที่ยาแก้ปวดทั้งหลายก็ทำให้ก็ทำให้ไตเสื่อมลงได้นั้นจึงการหยุดปัจจัยเหล่านี้ก็ช่วยทำให้ไตอาจจะทำงานไม่แย่ลงไปเร็วมากนักได้ จริงก็จะมียาหลายๆกลุ่มที่มีผลเสียต่อไตเช่นยาแก้ปวดทั้งหลายสารทึบรังสีที่ใช้ในการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือยาฆ่าเชื้อบางชนิด สามคือถ้าสมมติเราทำข้อข้อหนึ่งเหตุมันแก้ไขไม่ได้เช่นเป็นจากเบาหวานแล้วมันเป็นมาเยอะแล้วเนี่ยสิ่งที่เรามักจะทำต่อไปก็คือการหาทางชะลอความเสื่อมของไต ไตทำหน้าที่หลักในการขับของเสียอันเกิดจากการย่อยสลายของโปรตีนหรือขับเกลือซึ่งเกิดจากการที่เรากินเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นการอยากให้ไตทำงานเบาลงเพื่อให้ของที่มันจะเสียอยู่แล้วเสื่อมช้าลงเนี่ยก็มักต้องมีการจำกัดสิ่งที่เราจะกินเข้าไปเพื่อทำให้ไตต้องทำงานหนักเนี่ยลดลงเช่นการจำกัดปริมาณเกลือหรือเราเรียกว่าทางศัพท์การแพทย์คือโซเดียมลงนะครับ ในเกลือก็จะมีโซเดียมอยู่โซเดียมจะมีในส่วนอื่นด้วยเช่นพวกผงฟูหรือว่าสารกันบูดทั้งหลายจะมีโซเดียมผสมอยู่ด้วยนะครับนั้นจริงเรามักจะให้กินเกลือน้อยลงประมาณสักเหลือประมาณสักห้ากรัมของเกลือแกงต่อวันหรือมันหนึ่งช้อนชาของเกลือแกงต่อวันไม่เกินนั้นนะครับหรือสองคือจำกัดปริมาณโปรตีนที่รับประทาน โดยทั่วไปแล้วก็อาจจะลดโปรตีนลงเหลือประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนักตัวสักสิบกิโลกรัมเช่นน้ำหนักหกสิบก็กินโปรตีนเหลือวันละสักหกช้อนโต๊ะต่อวัน อย่างไรก็ตามการจำกัดพวกโปรตีนเนี่ยมักจะทำกรณีที่ไตเป็นค่อนข้างเริ่มเยอะแล้วคือไตทำงานน้อยกว่าสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปอาจจะเริ่มมีประโยชน์ของการจำกัดโปรตีนนะครับถ้าไตยังทำงานดีอยู่พวกนี้ยังทานได้ตามปกติแค่อาจจะไม่กินโปรตีนเยอะมากๆนะ ก็พิจารณาควบคุมความดันโลหิตสูงโดยอาจจะใช้ยาที่สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของไตร่วมด้วยได้นะครับ โปรตีนหมายถึงโปรตีนที่ผมพูดหมายรวมถึงทั้งเนื้อสัตว์นมถั่วไข่นั้นจริงไข่หรือปลาเป็นโปรตีนที่ดีแต่ถ้าเป็นโรคไตแล้วเนี่ยการกินไข่หรือปลาเยอะเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันเพราะทำให้ไตต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับ ในปริมาณเกลือเนี่ยปกติเราก็มักจะควบคุมเกลือมาสักห้ากรัมของเกลือแกงโดยที่ตกเท่ากับประมาณสัก สองพัน ของของ สองพัน มิลลิกรัมของโซเดียมนะครับซึ่งก็อาจจะอยู่ในทั้งน้ำปลาผงชูรสซีอิ๊วของพวกผงอาหารที่มีความเค็มเท่าไหร่ก็จะมีเกลือผสมอยู่ทั้งสิ้นควรต้องลดปริมาณลงนะครับ ข้อสี่คือเมื่อไตทำงานน้อยลงเนี่ยก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการที่ไตเสื่อมได้นะครับยกตัวอย่างเช่นไตต้องทำหน้าที่ขับสารที่เรียกว่าโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสถ้าไตค่อนข้างเสื่อมรุนแรงเช่นระยะตั้งแต่สี่ถึงห้าขึ้นไปนะครับหรือว่าการที่ร่างกายมีโพแทสเซียมในเลือดสูงซึ่งเป็นในโรคไตบางชนิดเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมปริมาณอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงเช่นผักผลไม้ หรือควบคุมอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงเช่นอาหารที่มีแคลเซียมร่วมเยอะๆเช่นปลาที่กินทั้งกระดูกถั่วนม งาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งซึ่งพวกนี้อาจต้องมีการควบคุมด้วยในกรณีที่ไตเริ่มเป็นรุนแรงแล้วแต่ถ้าไตยังทำงานปกติดีท่านยังกินได้ตามปกตินะครับอาจจะมีการให้ยาขับปัสสาวะถ้ามีอาการบวมมีการให้ยาปรับสภาวะกรดด่างในเลือดแล้วก็สุดท้ายคือรักษาพวกภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นเนื่องจากไตทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนในการผลิตเม็ดเลือดแดงด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นการการรักษาภาวะโลหิตจางก็อาจจะซึ่งอาจจะเป็นผลจากไตมันไม่สามารถสร้างฮอร์โมนที่กระตุ้นเม็ดเลือดแดงได้เนี่ยก็อาจจะช่วยให้คนไข้มีอาการดีขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้การเสื่อมของไตเกิดขึ้นช้าลงได้ด้วยนะครับถ้าถ้าถ้าไม่ทำให้เกิดโลหิตจางอย่างรุนแรง สุดท้ายถ้าไตเป็นมากจริงๆก็จะจบด้วยการบำบัดทดแทนไตหรือการฟอกไตล้างไต ซึ่งเรามักจะทำกันกรณีที่ถ้าสมมติว่าไตมันทำงานไม่ไหวแล้วไม่สามารถขับของเสียออกได้เลยคนไข้เริ่มมีอาการจากโรคไตแล้วไม่ว่าจะเป็น มีสับสน อ้วกเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนจากการที่ของเสียคั่งหรือว่าเริ่มมีบวมมีน้ำท่วมปอดจากการที่มีน้ำหรือเกลือคั่งในเลือดก็อาจต้องใช้บทบาทของการบำบัดทดแทนไตเข้ามาช่วยเรามักจะทำเมื่อไตมันทำงานน้อยลงว่ามากกว่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปก็เริ่มมาพิจารณาการทำการบำบัดทดแทนไตกันนะครับซึ่งถ้าไม่ทำคนไข้ในอดีตก็มักจะเสียชีวิตทั้งหมดถ้าไม่ทำอะไร นั้นการทำก็เหมือนเป็นการยืดชีวิตออกไป แต่ถ้าทำแล้วคงต้องทำไปตลอดชีวิตจนกว่าจนกว่าจะจะชีวิตจะหาไม่กันไปข้างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นทั้งการฟอกเลือด การฟอกทางฟอกไตทางช่องท้อง หรือการปลูกถ่ายไต ซึ่งก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันในการทำให้คนไข้มีชีวิตได้ยืนยาวมากที่สุด เพราะว่าไม่ไม่เพราะคุณภาพชีวิตก็จะดีกว่าการที่ต้องฟอกไตไปเรื่อยๆนะครับ งั้นจริงโดยสรุปแล้วการเป็นโรคไตในภาวะไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยสิ่งสำคัญสำหรับผมเองคือการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะไตเสื่อมขึ้นมา โดยการเฝ้าระวังตั้งแต่ช่วงต้นรักษาสิ่งภาวะต่างๆ ที่จะเข้ามาทำให้เกิดไตเสื่อมนะครับและถ้าเกิดไปแล้วจริงๆ ก็พยายามควบคุมปัจจัยต่างๆ ที่ที่ทำให้อย่างดีที่สุดที่ทำได้ สิ่งที่ทำได้ง่ายสุดคือการหลีกเลี่ยงยาทั้งหลายที่ไม่จำเป็นต่อร่างกาย รวมถึงการควบคุมอาหารอย่างเหมาะสม และไปหาอาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อรักษาดูว่าต้นเหตุของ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 ปัญหานี้คืออะไรและแก้ไขที่ต้นเหตุครับ ขอบคุณครับ